สวัสดีครับแฟนฟุตบอลจิ้งจอกสยามทุกท่านพบกับสรุปข่าวเลสเตอร์ซิตี้ประจำวันพฤหัสบดีที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันนี้ครับทุกผมเองก็ได้เรียบเรียงข่าวสารเกี่ยวกับเลสเตอร์ซิตี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมกันอีกเช่นเคยนะครับหัวข้อข่าวในวันนี้ครับจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับผลการจับฉลากการประกบคู่การแข่งขันฟุตบอลคาราบาวครับในรอบที่สองซึ่งเลสเตอร์ของเราจะพบกับสต็อกพอร์ตเคาน์ตี้นะครับส่วนข่าวการย้ายทีมก็มีฮัมซาชาวดูรี่นะครับตกลงย้ายไปร่วมทีมวัตฟอร์ดไปที่เรียบร้อยแล้วสถานการณ์การย้ายทีมของเวสลีย์โฟฟาน่ารวมไปถึงคำพูดของเยนิกเวสเตอร์การ์ดที่ต้องการอยู่ต่อที่เลสเตอร์และก็สถานการณ์ของทิโมธีกาซันเย่ซึ่งอาจจะมีส่วนในการย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้หรือซัมเมอร์หน้าก็เป็นได้ครับซึ่งทั้งหมดจะอยู่ในหัวข้อข่าวของวันนี้นะฮะ ก่อนที่จะรับชมคลิปนี้ครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่ชื่นชอบการเชียร์กีฬานะครับอยากร่วมสนุกจัดไปที่ บี เค แปด เว็บออนไลน์อันดับหนึ่งของเอเชียที่น่าเชื่อถือที่สุดเว็บตรงมั่นคงปลอดภัยมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สแกน คิว อาร์ Code หรือแอดไลน์ได้เลยที่ แอท บี เค แปด นิว ตามหน้าจอของช่องนะครับ ส่วนข่าวเลสเตอร์ซิตี้วันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันที่นะฮะการจับฉลากประกบคู่สำหรับการแข่งขันฟุตบอลคาราบาวครับรอบที่สอง โดยเลสเตอร์ซิตี้ครับได้จับฉลากประกบคู่จะพบกับสต็อกพอร์ตเคาน์ตี้ในรอบที่สองของศึกคาราบาวครับฤดูกาล สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม โดยเกมแข่งขันดังกล่าวครับจะเล่นกันที่เอเจอรี่ปาร์คในช่วงวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม โดยสโมสรต่างๆครับ ที่ชนะจะผ่านเข้าสู่รอบ สามสิบสอง ทีมสุดท้ายของการแข่งขันรายการนี้ นั่นหมายความว่าแมตช์ดังกล่าวจะมีขึ้นระหว่างเกมลีกระหว่างเลสเตอร์ซิตี้กับเซาท์แฮมป์ตันในบ้านในวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมและพบกับเชลซีในการไปเยือนในวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม โดยจะเป็นครั้งแรกครับที่เลสเตอร์ซิตี้และสต็อกพอร์ตเคาน์ตี้ได้พบกันในการแข่งขันตั้งแต่เดือนมีนาคมปี สองพันเก้า โดยทั้งคู่เสมอกันที่ หนึ่งประตูต่อหนึ่งในการแข่งขันในศึกลีกวัน การจับฉลากรอบที่สองครับจัดขึ้นที่ Sky Sports ในคืนนี้ ในค่ำคืนที่ผ่านมาหลังจากที่เชฟฟิลด์เวนเดย์ครับเอาชนะซันเดอร์แลนด์ที่ฮิลโบโร โปรแกรมอื่นๆที่น่าจับตามองครับได้แก่โบตันพบกับแอสตันวิลล่าและก็นอตติงแฮมฟอเรสต์พบกับกริมสบี้ โดย สิบห้า ทีมที่เข้าสู่การจับฉลากในค่ำคืนที่ผ่านมาครับโดยมีเลสเตอร์ซิตี้เข้าร่วมกับอีก สิบสอง ทีมในพรีเมียร์ลีกที่ไม่ได้ลงเล่นในศึกฟุตบอลสโมสรยุโรปร่วมกับทีมจากเดอะแชมเปี้ยนชิพอย่างเบอร์ลี่และก็วัตฟอร์ดก็จะเข้าร่วมในการจับฉลากโดยประกบคู่พบกับทีมที่ชนะในรอบแรกอีก สามสิบห้า ทีม เจ็ด ทีมที่ผ่านเข้ารอบสำหรับศึกฟุตบอลสโมสรยุโรปในฤดูกาลนี้รวมถึงแชมป์พรีเมียร์ลีกอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้จะเข้าสู่การแข่งขันในรอบที่สามเป็นต้นไปก็เหมือนกับเลสเตอร์ของเราเมื่อสองฤดูกาลที่แล้วที่จบที่ top five และก็ได้เริ่มรอบที่สามแต่ฤดูกาลนี้ครับทีมของเราจบอันดับที่แปดก็เลยต้องมาเริ่มกันที่รอบที่สองก็ต้องรอติดตามกันนะครับซึ่งถือว่ามีส่วนสำคัญแชมป์รายการนี้ครับจะได้สิทธิ์ลงเล่นในศึกฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกแบบอัตโนมัติในฤดูกาลต่อไปนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรายการที่เราอาจจะให้ความสำคัญก็เป็นได้เพราะว่าตอนนี้ไม่มีเกมสโมสรยุโรปให้ลงเล่นนะครับเราก็โฟกัสได้อย่างเต็มที่สำหรับจิ้งจอกสยาม ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปครับก็เป็นข่าวเกี่ยวกับการย้ายทีมของทางด้านฮัมซาชาวดูรีนะครับ โดยเลสเตอร์ซิตี้ครับได้ประกาศการย้ายทีมของมิดฟิลด์รายนี้หลังจากที่สโมสรครับปล่อยยืมตัวให้กับวัตฟอร์ดไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยฮัมซาชาวดูรีครับมิดฟิลด์รายนี้ครับย้ายไปร่วมทีมวัตฟอร์ดในศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพด้วยสัญญายืมตัวหนึ่งฤดูกาลหลังจากออกสตาร์ทในพรีเมียร์ลีกได้เพียงแปดเกมในช่วงสองฤดูกาลที่ผ่านมา โดยฮัมซาชาวดูรีครับอาจลงเล่นเกมสุดท้ายกับเลสเตอร์ซิตี้หลังจากย้ายไปร่วมทีมวัตฟอร์ดในลีกเดอะแชมเปี้ยนชิพด้วยสัญญายืมตัวหนึ่งฤดูกาล ก็กลางตัวรับรายนี้ครับมีข่าวเชื่อมโยงกับเดอะฮอร์เน็ตสำหรับฤดูกาลนี้ขณะที่พวกเขาต้องการที่จะกลับมาโลดแล่นในศึกพรีเมียร์ลีกอีกครั้งในช่วงฤดูกาลหน้าครับโดยการเซ็นสัญญาครั้งนี้ครับเป็นการเซ็นสัญญาแบบยืมตัวหนึ่งฤดูกาลพร้อมออปชั่นซื้อขาดนะครับซึ่งหมายความว่าครับเลสเตอร์ซิตี้ก็ได้ประกาศการขยายสัญญาในข้อตกลงของฮัมซาชาวดูรีไปอีกหนึ่งปีกับสโมสรนะครับโดยปัจจุบันครับเขาอายุ ยี่สิบสี่ ปีและอยู่ภายใต้สัญญาจนถึงปี สองพันยี่สิบสี่ วัตฟอร์ดครับเอาชนะการต่อสู้กับเวสต์บรอมวิชอัลเบียนเพื่อเซ็นสัญญากับฮัมซาชาวดูรีซึ่งมีสตีฟบูธนายใหญ่ของเดอะแบ็กกี้เนี่ยที่เป็นแฟนตัวยงมาอย่างยาวนานสำหรับมิดฟิลด์รายนี้ก็เคยมีตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับการย้ายมาร่วมออกจากเลสเตอร์ซิตี้เกือบสองครั้งในช่วงที่ทำทีมให้กับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับโดยการย้ายทีมในช่วงนั้นเนี่ยไม่สามารถเกิดขึ้นได้ครับ โดยการลงสนามของเขาที่ King Power Stadium เนี่ยลดลงมากในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาและเขาได้ลงเล่นในพรีเมียร์ลีกไปแปดครั้งในช่วงสองฤดูกาล โดยไม่สามารถลงเล่น สิบห้า นัดล่าสุดให้กับสโมสรในทุกรายการ และในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมากับเบรนท์ฟอร์ดครับเขาก็ไม่มีชื่อเป็นสำรองด้วยซ้ำนะครับการย้ายทีมของชาวดูรี่ครับเป็นหนึ่งในทางออกหลายๆทางของเลสเตอร์ซิตี้ โดยหวังว่าครับจะมีการจัดระเบียบในการย้ายนักเตะออกก่อนสิ้นสุดฤดูตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้ การย้ายผู้เล่นออกไปครับจะสร้างพื้นที่ว่างให้กับการเสริมนักเตะและเป็นการลดภาระค่าใช้จ่ายซึ่งเลสเตอร์มีภาระในตรงนี้เป็นอันมากครับนั่นอาจทำให้พวกเขามีโอกาสที่จะเซ็นสัญญานักเตะรายใหม่เข้ามาได้ ซึ่งสโมสรครับเป็นเพียงสโมสรเดียวในลีกชั้นนำของยุโรปที่ยังไม่มีการซื้อนักเตะรายใหม่เข้ามาร่วมทีม โดยมีการย้ายออกไปของนักเตะตัวหลักภายในทีมถึงสามคนในช่วงซัมเมอร์นี้ มีเอดินเยโคโปวิชนะครับได้รับการปล่อยตัวเมื่อหมดสัญญากับสโมสรในช่วงเดือนมิถุนายนขณะที่แคสเปอร์ชไมเคิลครับย้ายออกไปร่วมทีมนิสเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ในขณะที่ฮัมซาชาวดูรี่ครับกำลังก้าวออกจากทีมไปเพื่อไปลงเล่นในศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพนะครับในฤดูกาลนี้ และในไม่ช้าครับเขาก็อาจจะพาทีมกลับมาลงเล่นในพรีเมียร์ลีกได้อีกครั้งพร้อมกับเป็นตัวเต็งของวัตฟอร์ดนะครับในการเลื่อนชั้นภายใต้การนำทีมของร็อบเอ็ดเวิร์ดนะครับ โดยพวกเขาครับเริ่มต้นฤดูกาลของศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพเนี่ยสองนัดเก็บไปทั้งหมดสี่แต้มนะครับ โดยรวมแล้วครับฮัมซาชาดูรี่ลงเล่นให้กับเลสเตอร์ซิตี้ไปทั้งหมด แปดสิบสี่ นัด นับตั้งแต่เปิดตัวภายใต้การทีมของเคกเชสเปียร์ในปี สองพันสิบเจ็ด เขาทำประตูให้กับสโมสรได้ทั้งหมด สอง ประตู ในเกมพบกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดและก็ เอ อี เค เอ เทน อ่ะนี่ก็เป็นการประกาศอย่างเป็นทางการว่าฮัมซาชาดูรี่ได้ย้ายไปร่วมทีมวัตฟอร์ดอย่างเป็นทางการแล้วด้วยสัญญายืมตัวหนึ่งฤดูกาลพร้อมออปชั่นซื้อขาดนะครับและเราเองก็มีการเพิ่มสัญญาให้กับชาดูรี่ไปอีกหนึ่งปีเพื่อที่จะได้ค่าตัวหากวัตฟอร์ดซื้อนักเตะรายนี้ไปอย่างถาวรในช่วงซัมเมอร์หน้าครับก็ขอแสดงความยินดีกับชาดูรี่ด้วยนะครับให้ประสบความสำเร็จกับเส้นทางการค้าแข่งต่อไปเพราะว่าอยู่กับเลสเตอร์แล้วเนี่ยดูแล้วก็น่าจะยากที่เขาเองจะดันขึ้นมาเป็นนักเตะแกนหลักของสโมสรได้ครับ ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปครับก็เป็นสถานการณ์เกี่ยวกับการย้ายทีมของเวสลีย์โฟฟาน่าครับซึ่งถือว่าเป็นข่าวที่ดีกับเลสเตอร์นะฮะ สถานการณ์ทางการเงินของบาร์เซโลนาครับอาจช่วยให้เลสเตอร์ซิตี้เนี่ยสามารถรั้งตัวเวสลีย์โฟฟาน่าปราการหลังตัวหลักไว้ในทีมได้ในช่วงซัมเมอร์นี้ท่ามกลางความพยายามของเชลซีในการเซ็นสัญญากับนักเตะชาวฝรั่งเศสรายนี้ โดยจนถึงตอนนี้ครับเลสเตอร์ซิตี้ได้ปฏิเสธข้อเสนอสองครั้งจากเดอะบลูสำหรับกองหลังตัวกลาง โดยครั้งล่าสุดเนี่ยมีการกล่าวกันว่ามีค่าตัวเนี่ยรวมกันประมาณเจ็ดสิบล้านปอนด์ ตอนนี้ครับมีการกล่าวกันว่าเชลซีกำลังจะยื่นข้อเสนอครั้งที่สามในสัปดาห์นี้เนื่องจากพวกเขาตั้งเป้าที่จะเจรจาและก็คว้านักเตะรายนี้มาร่วมทีม ว่ากันว่าครับข้อเสนอที่สามของเชลซีจะใกล้เคียงกับตัวเลข นั้นแต่รายงานอ้างว่าเดอะบลูอาจไม่เต็มใจที่จะทำลายสถิติการ โอนหรือว่าการย้ายทีมของทางด้านแฮร์รี่แม็กไกวร์ที่ย้ายออกจากเลสเตอร์ไปสู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยค่าตัวแปดสิบล้านปอนด์ ดังนั้นในทางทฤษฎีแล้วครับเชลซีจึงอาจ ไม่ให้ความสนใจหากการยื่นข้อเสนอครั้งที่สามเนี่ยไม่สำเร็จ โดย สิบสี่ บูครับอาจได้รับอานิสงส์ให้ทำแบบนั้นจากสถานการณ์ที่บาร์เซโลนานะครับโดยแอนเดร คริสเตนเซนเนี่ยย้ายมาร่วมทีมย้ายออกจากเชลซีมาเล่นที่คัมนูแบบไร้ค่าตัวในช่วงซัมเมอร์แต่สถานการณ์ทางการเงินของบาร์เซโลนาอาจทำให้เขาเองเนี่ยสามารถย้ายออกจากทีมได้โดยไม่ต้องมีค่าตัวนะครับโดย อี เอส พี เอ็น เนี่ยอ้างว่าทั้งคริสเตนเซนและก็ฟองเคซี่ครับกองกลางของทีมเนี่ยสามารถย้ายออกจากทีมได้โดยไร้ค่าตัวหากพวกเขาไม่สามารถลงทะเบียนสำหรับเกมสุดสัปดาห์กับราโยบาเยกาโนได้ นั่นจะเป็นการเปิดโอกาสให้คริสเตนเซนกลับมาที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ โดยไม่มีค่าตัวในช่วงซัมเมอร์นี้ หากเป็นเช่นนั้นนะครับความต้องการกองหลังของเชลซีสำหรับเวสลีย์โฟฟาน่าเนี่ยจะลดลงอย่างแน่นอน โดยสโมสรครับก่อนหน้านี้ได้เซ็นสัญญากับคาริดูคูริบารีจากนาโปลีแล้วและได้โน้มน้าวให้เซซ่าอัปริเกตาเซ็นสัญญากับข้อตกลงใหม่สองปีเป็นที่เรียบร้อยอ่ะก็ถือว่าเป็นข่าวที่กระทบชิงสำหรับเรานะครับเพราะว่าการที่คริสเตนเซนสามารถย้ายออกจากทีมได้และไปร่วมทีมเชลซีได้เนี่ยก็จะทำให้โอกาสที่เชลซีจะยื่นข้อเสนอมาซื้อโฟฟาน่านั้นลดลงไป ก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับเรานะเราอาจจะได้โฟฟาน่าเล่นต่อไปอีกสักอย่างน้อยหนึ่งฤดูกาลก็เป็นได้ครับสำหรับกองหลังตัวหลักของเรารายนี้ ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปครับก็เป็นข่าวเกี่ยวกับเยนิกเวสการ์ดบ้างนะครับซึ่งเป็นข่าวเกี่ยวกับการที่เขาเองได้ออกมากล่าวถึงความมุ่งมั่นที่จะสู้กับเลสเตอร์ต่อไป โดยกองหลังของเลสเตอร์ซิตี้รายนี้ครับหวังว่าจะอยู่ต่อแม้ว่าโอกาสจะลงสนามเนี่ยจะมีค่อนข้างจำกัด โดยกองหลังชาวเดนมาร์กครับเป็นหนึ่งในนักเตะไม่กี่คนที่ไม่มีชื่อเป็นสำรองในนัดเปิดฤดูกาลของเลสเตอร์ซิตี้เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาโดยลงเล่นครั้งล่าสุดในลีกเนี่ยเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเลย โดยเยนิกเวสการ์ดครับกองหลังตัวกลางเนี่ยทุ่มเทอย่างเต็มที่ให้กับเลสเตอร์ซิตี้และคาดว่าจะอยู่ที่สโมสรต่อไปแม้ว่าจะมีเวลาเล่นค่อนข้างที่จะจำกัด โดยเวสการ์ดครับเป็นหนึ่งในสามผู้เล่นที่ไม่มีชื่อพร้อมกันกับฮัมซาชารูรีและกับบูบาการิซูมาเร่ในนัดเปิดฤดูกาลพรีเมียร์ลีกของเลสเตอร์ซิตี้เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา หลังจากที่เขาครับไม่อยู่ในแผนการทำทีมของเลสเตอร์ซิตี้แล้วเนี่ยเลสเตอร์ก็พร้อมที่จะขายดาวเตะชาวเดนมาร์กและเขาได้รับการเชื่อมโยงกับฟูแล่มนะครับที่เพิ่งเลื่อนชั้นมาจากเดอะแชมเปี้ยนชิพ และยังมีทีมอย่างกาลาตาซารายครับที่ให้ความสนใจด้วยนะฮะ โดยทางด้านของเยนิกเวสการ์ดครับเซ็นสัญญาย้ายมาจากเซาท์แฮมป์ตันด้วยค่าตัว สิบห้า ล้านปอนด์เมื่อซัมเมอร์ที่แล้วและลงเล่นไปทั้งหมด ยี่สิบ นัดในทุกรายการให้กับเลสเตอร์แต่เวสการ์ดครับไม่ได้ลงเล่นในเกมพรีเมียร์ลีกตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์โดยผู้จัดการทีมอย่างเบเดโรเจอร์เนี่ยเลือกที่จะไปใช้บริการของวินเฟรดเอดิดีในช่วงที่ นักอาทีมเนี่ยมีปัญหากองหลังได้รับบาดเจ็บอย่างหนัก แม้จะมีโอกาสลงสนามอย่างจำกัดครับกองหลังวัย สามสิบ ปีเนี่ยก็บอกกับหนังสือพิมพ์ในบ้านเกิดอย่างเดนมาร์กเนี่ยว่า ผมทุ่มเทอย่างเต็มที่เพื่อเลสเตอร์ซึ่งเป็นสโมสรที่ยอดเยี่ยมที่มีแฟนๆที่หลงไหลผมไม่รู้อะไรเกี่ยวกับข่าวลือพวกนั้นเลยและไม่ทำตามที่พูดพล่อยๆทั้งหมดในหน้าต่างตลาดการซื้อขายนักเตะ ผมไม่ได้ใช้พลังงานของผมกับเรื่องแบบนั้นแต่มีสมาธิทั้งหมดกับการเป็นตัวของตัวเองในแบบที่ดีที่สุดเท่าที่จะเป็นได้ หากมีข้อสงสัยตัวแทนของผมจะจัดการเองแต่ผมคาดว่าจะอยู่ที่เลสเตอร์ต่อไป ผมเชื่อในฤดูกาลที่ดีขึ้นในปีนี้และผมจะอยู่ที่นี่และมีส่วนร่วมในโครงการที่ประสบความสำเร็จสำหรับเลสเตอร์ในการแข่งขันช่วงปรีซีซั่นเราทุกคนมีเวลาลงเล่นเท่ากันและผมอยู่ในสภาพที่ดีมากๆและพร้อมสำหรับฤดูกาลนี้อย่างสมบูรณ์ ผมรู้สึกว่าครับผมอยู่ในจุดสูงสุดของผมในฐานะนักฟุตบอลและผมตั้งตารอปีต่อๆไป ผมอยู่จุดสูงที่สุดของร่างกายและมีประสบการณ์มากมายจากการแข่งขันมากกว่า สามร้อยห้าสิบ แมตช์ ซึ่งทั้งหมดนี้ทำให้ผมรู้สึกดีขึ้นในสถานการณ์ที่เฉพาะเจาะจงและอะไรก็ตามมีประโยชน์ในการแก้ปัญหาชีวิตในฐานะนักฟุตบอลคนหนึ่ง นี่ก็เป็นคำกล่าวของทางด้านเยนิเวสกานะครับที่ได้กล่าวว่าเขาเองอยากจะอยู่ต่อที่เลสเตอร์และก็ต่อสู้สำหรับการลงเล่นและตอนนี้รู้สึกว่าสภาพร่างกายก็พร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่เบเดโรเจอร์แล้วว่าจะพิจารณาให้โอกาสสำหรับเยนิเวสกาหรือเปล่าเพราะว่าในแบบล่าสุดครับดานิเอลอามาตี้พลาดอย่างชัดเจนงั้นก็อาจจะเป็นโอกาสที่จะทำให้ทางด้านของเวสกามีโอกาสแทรกขึ้นมาเป็นหนึ่งใน ยี่สิบ ผู้เล่นของเลสเตอร์ในแมตช์ที่จะพบกับอาร์เซนอลก็เป็นได้ฮะอ่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนักเตะที่จงรักภักดีกับสโมสรนะน่าจะให้โอกาสอีกสักครั้งหน่อยสำหรับเยนิกเวสกา ไปต่อกันที่ข่าวสุดท้ายสำหรับวันนี้ครับก็เป็นข่าวเกี่ยวกับกระแสกระทบชิ่งของทิโมธี กาสซานเย่ซึ่งอาจจะนะครับย้ายออกจากทีมได้ในช่วงฤดูกาลต่อไป โดยการย้ายนักเตะของเชลซีเนี่ยอาจทำให้เลสเตอร์ครับ จะโดนปาดหน้าคว้านักเตะอย่างทิโมธี คาสตานที่สามสิบห้า สามสิบสามล้านปอนด์ โดยนักเตะชาวเบลเยียมครับตกเป็นข่าวกับการหวนกลับไปเล่นในอิตาลีกับอินเตอร์มิลานหากเชลซีครับยังมีการคว้านักเตะมาอย่างมากมายในช่วงซัมเมอร์นี้ด้วยการเซ็นสัญญากับนักเตะอย่างเดเซล ดัมฟี่นะครับฟูลแบ็กของอินเตอร์มิลาน มีรายงานว่าทีโมธี กาสซานเย่ฟูลแบ็กของเลสเตอร์ซิตี้ครับอยู่ในรายชื่อสี่นักเตะเป้าหมายที่จะเข้ามาแทนที่เดนเซล ดัมฟี่หากกองหน้าหากฟูลแบ็กชาวเนเธอร์แลนด์รายนี้ถูกขายออกไปในช่วงซัมเมอร์นี้ ตามรายงานของเลสเตอร์ซิตี้ครับรู้ดีอยู่แล้วว่าตอนนี้เชลซีต้องการเสริมแนวรับก่อนสิ้นเดือนนี้และความสนใจนั้นขยายออกไปมากกว่าเซนเตอร์แบ็ก จนตัวเลือกที่หลากหลายเช่นกันหลังจากเซ็นสัญญากับมาร์คกูกูเรย่าทางด้านซ้ายแล้วเนี่ยดูเหมือนว่าตัวเลือกเพิ่มเติมทางด้านขวากำลังถูกไล่ล่าเช่นกันนั่นคือดุมฟี่ การย้ายทีมเพื่อพาแข้งวัย ยี่สิบหก ปีรายนี้มาจากอินเตอร์มิลานไปสู่ลอนดอนตะวันตกแล้วเนี่ยจะเสร็จสิ้นภายในไม่กี่เดือนข้างหน้านั้นอาจส่งผลกระทบกับเลสเตอร์โดยมีรายงานว่าครับอินเตอร์มิลานมีรายชื่อตัวแทนสำหรับผู้เล่นรายนี้ซึ่งรายงานกันว่าครับอยู่ในราคาเพียงแค่สามล้านปอนด์เท่านั้นสำหรับดุมฟี่ โดยคาสไตน์ครับเป็นหนึ่งในสามรายชื่อที่ได้รับการรายงานจากสื่อในอิตาลีอย่างตุโต้สปอร์ตนะครับของตูริน โดยคาสไตน์ครับเริ่มต้นฤดูกาลกับในแมตช์ที่พบกับเบรนท์ฟอร์ดในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับโดยทำประตูได้จากการเปิดของเจมส์แมดิสันซึ่งมีข่าวเชื่อมโยงกับการย้ายทีมด้วยเช่นกัน โดยคาสไตน์ครับมีประสบการณ์อย่างมากมายในกัลโช่เซเรียอาอิตาลีมาก่อนเลยลงเล่นไปเกือบหนึ่งร้อยนัดให้กับอตาลันตาตลอดสามปีในแบกาโมซึ่งอาจเป็นส่วนหนึ่งของความสนใจจากอินเตอร์มิลานโดยกองหลังรายนี้ครับเริ่มต้นฤดูกาลที่สามของเขากับทีมจากถิ่นอีสต์มิดแลนด์และสโมสรก็ไม่อยากเสียผู้เล่นที่เก่งกาจเช่นนี้ซึ่งเคยลงเล่นในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กแบ็กซ้ายรวมถึงบทบาทในตำแหน่งตัวรุกริมเส้นฝั่งขวาด้วยนะครับอ่ะนี่ก็เป็นถือว่าเป็นกระแสกระทบชิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับหากทางด้านของเชลซีไปคว้าดุมฟี่มาจากอินเตอร์มิลานนั่นจะทำให้อินเตอร์ครับอาจจะมาให้ความสนใจทางด้านของทีโมธี กาซานเย่เพื่อไปเสริมตำแหน่งเกมรุกฝั่งขวาให้กับเขาก็เป็นได้ฮะ นี่ก็เป็นข่าวทั้งหมดนะครับที่เกิดขึ้นในรอบวันที่ผ่านมาครับที่ตัวผมเองได้นำมาให้กับทุกท่านได้รับชมกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยการคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะครับส่วนวันนี้ครับตัวผมเองขอลาทุกท่านไปก่อนด้วยคลิปสรุปข่าวเลสเตอร์ซิตี้ประจำรอบวันสวัสดีครับ